สวัสดีครับ Reisama นะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้มาเล่นเกมเนาะวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ใหม่ของช่องเออ ผมไปทำไลฟ์สไตล์มากขึ้นเว้ย วันนี้เรามาเริ่มกันแบบง่ายๆก่อนเลย ทุกคนรู้จักแอลกอฮอล์ไหมครับ รู้จักอยู่แล้วเลยเนาะ รู้จักขวดเขียวๆไซส์ประมาณนี้ น้ำสีขาวๆที่ขึ้นด้วยโซไหมผมไม่เอาออกกล้องดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะติดเหลืองได้เนาะ ก็ให้เรารู้ไว้ว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไรกับสิ่งนี้แล้วกัน วันนี้ผมจะมากินกับสิ่งนี้นั่นแหละ คู่กับน้ำแปลกเจ็ดชนิดในเซเว่นไม่ว่าจะมีโออิชิไม่รู้ว่าแปลกไหมเอามาก่อน มีน้ำเปล่าวิตามินตาชานม น่าจะแปลกอยู่ มีเป็นเอ่อเลมอนโซดาของสิงห์นะครับ น่าจะไม่แปลกเพราะปกติเราก็กินกับพวกโค้กแล้วเนาะ แล้วก็มีโค้กด้วย อันนี้เอามา save ๆไว้ก่อนเผื่ออ้วกแตก แล้วก็มีนมเปรี้ยวดัชมิลเขาไม่ได้จ่าย <laughs> พูดทำไม มีนมกิงโกะนะครับแม่เรียถือว่าโฆษณาให้แล้วกันเนาะ แล้วก็มีกาแฟนะครับผมก็ประมาณนี้จริงๆผมว่าจะซื้อตัวของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มาด้วยแต่ว่าผมไม่กล้าพอนะครับ เดี๋ยวมันจะนอนไม่หลับทั้งคืนนะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีนัดไปเที่ยวด้วย ก็เลยกินแก้วนี้ เรามาเริ่มกันดีกว่า เริ่มจะเอ้ยแอนแน่เกือบไปแล้ว ทันไหมเนี่ย ขอเปิดฝาพึ่งนะ เอาเถอะติดเหลืองก็ช่างมันมันก็ไม่น่าจะหนักหนาเลยขนาดนั้นแป๊บนึง มัน มีปัญหากับขวด ขอไปได้ละอ่า โอเค แอบใส่แอบใส่ เราจะเทนิดเดียวนะนิดเดียวนิดเดียว อ่าปะ ประมาณนี้ประมาณนี้เพราะว่าเราจะผสมไม่เยอะเนาะเริ่มจากอะไรซอฟต์ก่อนโคก ปัญหาคืออย่างนี้กูจะกินหมดได้ยังไงเนี่ย ประมาณนี้ อีกสักนิดนึงโอเค เริ่มแรกโค้กผมว่ามันไม่น่าจะอะไรมากก็มันโค้กปกติเรากินแล้วป่ะเริ่ม ก็โค้กอืมโค้กกับ ตัวนี้มันก็ กินปกติแล้ว ลองแก้วต่อไปดีกว่า เทเหมือนเดิม ประมาณนี้ ต่อไปเราจะลองกับตัวของ โออิชิ ไม่เคยกินเหมือนกันโออิชิกับโซเนี่ย รสชาติจะเป็นไงวะ ถ้าเกิดผมหายไปไม่อัพคลิปก็รู้ๆกันนะคุณนอนโรงพยาบาลแค่นั้น ประมาณนี้มา กูบอกนะ มึงอย่าหาทำ แดกไม่ลง โอ้โห แต่ไม่ได้ใส่กินหมดแก้วนะหมดแก้วนะแต่ว่า คือมัน คือด้วยความที่ไอโซมันก็ ขมเป็นทุนเดิมแล้วเนาะ แล้วก็บวกกับไอ้นี่อีกมันมีความรสข้าวจางๆอ่ะ มันแบบ มันไม่มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนเหล้าจากข้าวนะมันเหมือนกับ เรียกว่าไม่ถูกอ่ะรสชาติมันแปร่มๆอ่ะ เอาว่าไม่เอา จะไปดีกว่า วันนี้กูท้องเสียแน่เลย จริงๆกูจะรอดไหมเนี่ยต่อไปผมลองเป็นตัวน้ำวิตามินรสชาตินมไข่มุกเนาะมา เรียกรถโรงพยาบาลที่ให้กูเดี๋ยวก็ได้นะจริงๆ อ่าประมาณนี้ ทดสอบ มันก็ไม่ มันไม่ถึงกับดีอะแต่มันก็ดีกว่าโออิชิแล้วกันจริงๆรู้สึกอยากอ้วกแล้ว เพิ่งกินไปสามอย่างรู้สึกจะอ้วกแล้ว รสชาติมันรสชาติมันไม่ได้อะใครคิดคอนเทนต์นี่วะ เนี่ย ต่อไป เอ้ยเผลอออกก็จะมาเถอะ ไม่แคร์ละ เย่ ต่อไปเราจะลองเป็นเลมอนโซดานะครับ บอกนะใครทำตามอย่าทำจริง รสชาติแม่ง โคตรจะหมาไม่แดก แต่เพราะว่าสิงโซดาน่าจะแล้วน่าจะพอๆกับโค้กแล้วเพราะว่ามันก็โซดาเหมือนกันอะ ชิวๆ อืม โอเค ปกติแล้วแหละโซดา ได้อยู่สามอย่างเนี่ย นมช็อกโกแลต นมเปรี้ยว กาแฟ ไปโลกกูไปโลกหน้าแน่ๆ รสชาติชวนแหวะมากเลยอะ มา อืม อีกนิดหนึ่งอีกนิดนึงอ่ะประมาณนี้ ขอใส่น้อยหน่อยน้อยวะก็น้อย พอดี <laughs> เริ่มไม่มั่นใจในชีวิตตัวเองแล้วตอนนี้กูเริ่มไม่มั่นใจ อันนี้เป็นนมเนาะเดี๋ยวผมขอเจาะหลอดแป๊บนึง อ่าโอเค อืมอืม โอ้โหควันคลุ้งเลย สาธุอย่าอย่านอนโรงพยาบาลเลยสาธุ แหวะ จะกิน อยากกินจริงๆไอ้เหี้ยจะอ้วก กับอ้วกเมื่อกี้ต้องพ่นทิ้งอ่ะ พี่ แนะนำนะ อย่ากินนมกับกับโซไม่รอด โอเคมา เรามาเริ่มเมนูต่อไปเลยดีกว่าขอเทโซจูก่อนแต่ว่ารอบนี้ผมขอเท ตัวของเอ่อวัตถุดิบที่เราเอามาเนี่ย เยอะกว่าเดิมนิดนึงเนาะเพราะว่าเมื่อกี้อ้วกมันพุ่งไปแล้วรอบนึง <laughs> ต่อไปเป็นตัวของดีไลท์นะครับ เราจะมาลองกัน มันไม่ค่อยออกเลยแป๊บนึงนะ เนี่ยมันไม่ค่อยออกเลยต้องบีบแบบ ประมาณนี้ กูเตรียมเปิดประตูห้องน้ำเลยแป๊บนึง กูเปิดประตูห้องน้ำก่อน อ่ะมาจะพุ่งก็พุ่งมา เริ่ม เฮ้ยอร่อยนะเฮ้ยเฮ้ยมันอร่อยเว้ยมัน มันไม่แย่เหมือนนมช็อกโกแลตเมื่อกี้มันเป็นนมเปรี้ยวอร่อยนะดีไลท์อร่อยเออ เออดูว่าจะแบบพุ่งออกมาอะไรอย่างนี้เฮ้ยอร่อยว่ะ ต่อไปสุดท้ายละ คือ คอปิโก้ลัคกี้เดย์เป็นกาแฟครับ สาธุตัวสุดท้ายละขอให้กูผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ใส่นิดเดียวพอนะเพราะว่ากูยังไม่อยากอ้วกพุ่ง <laughs> ยังไม่อยากอ้วกพุ่ง อ่ะมา อืมผมจะเติมกาแฟไปเยอะเลยนะเพราะว่าผมยังไม่อยากตาย โอเค โอเค รอดไม่พุ่งเว้ย ที่พุ่งมันจะมีแค่ตัวของเอ่อ นมช็อกโกแลตนะโซจูผสมกาแฟมัน มันไม่ได้แย่เท่านมช็อกโกแลตนะมันยัง ถามว่ากินมันกินไม่ได้นะแต่ว่ามันไม่พุ่งเหมือนนมช็อกโกแลตอะนมช็อกโกแลตคือแบบพุ่งแบบพุ่งอะ มันไม่รอดจริงๆว่ะ ก็ถ้าเกิด ใครอยากลองกินตามนะครับผมแนะนำตัวที่รอดนะก็จะมี โซโซดามันรอดอยู่แล้วแหละเออดีไลท์อร่อยเลยโซดาอร่อยอร่อยแล้วก็มีตัวโค้กเมื่อกี้เนาะมันก็รอดอยู่แล้วแหละตัวตัวที่ตัวที่เหลือเนี่ยอย่ากินเลยจริงๆโคตรแย่ ตอนแรกอ่ะผมจะลองเททุกอย่างผสมลงไปกันในแก้วเดียวนะแต่ว่า ไม่เอาผม <laughs> จะ เอาดีวะ สักหน่อย แต่ผมจะขอใส่โซดาเยอะหน่อยนะเดี๋ยวขอ เทนิดนึง อ่าโซจูประมาณนี้นะมันจะขุ่นๆหน่อยเพราะเมื่อกี้ยังมี ตัวของน้ำเหลืออยู่นะ แล้วก็นมเปรี้ยว เยอะโซจูนะนมเปรี้ยวอ่าผสมเข้าไป อ่าประมาณนี้ แล้วก็ ลัคกี้เดย์ครับ อ่ะแล้วก็ตัวของลัคกี้เดย์นะ ประมาณนี้ ขอไม่ใส่เยอะขอไม่ใส่เยอะ รักชีวิต แล้วก็โออิชิถ้าเกิดผมขอกินนิดเดียวก่อนนะถ้าเกิดกินไม่ได้คือ กูเททิ้งเลยนะโออิชิครับ นิดนึง <laughs> สาธุ วิตามิน ประมาณนี้อ่า แล้วก็สุดท้ายเป็นตัวของเลมอนโซดานะครับ ตัวนี้ขอเพิ่มเยอะหน่อยนะ สีดูไม่น่ากินเลยวะ มา กลิ่นมัน กลิ่นไม่โอเคอะ เย้ มันมันไม่เหลือความโซจูแล้วมันเหมือนนมเปรี้ยวนำกับ นมเปรี้ยวกับเลมอนโซดานำอ่ะมันไม่มีความโซจูเหลือแล้วอะ รสชาติมันเอ๊ะ <laughs> อธิบายไม่ถูกอ่ะเอานึงนะขออีกสักแก้วนึง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอีกกินเลยจริงโอเคก็ ถ้าใครชอบคลิปในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ครับช่อง Rei Sama นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเอาไว้พบกันใหม่นะครับเมื่อราตรีมาเยือนนะครับผม Good night.